สวัสดีวันที่ 3 มิถุนายน 2565 กับบรรยากาศฟ้าฝนกำลังตกในภาคอีสาน เข้าสู่ฤดูทำไร่ทำนาของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ แต่ในวงการหมอลำยังบ่มีการปิดฤดูกาลหลายๆวงยังออนทัวร์เดินสายกันอยู่ เป็นต้นว่าหมอลำใจเกินร้อยเมื่อคืนนี้ แสดงอยู่ที่อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ชมเต็มปิกแน่นเวทีฝนบ่ตกสำหรับบรรยากาศของหมอลำใจเกินร้อยเมื่อคืนนี้แต่ไฮไลท์ บ่แม่นอยู่ตรงที่การแสดงช่วง โชว์วงเรียบร้อย มีคนสติบ่ดีขึ้นไปบนเวทีของหมอลำใจเกินร้อย จนได้หยุดเคลียร์ หน้าเวทีกันระยะหนึ่ง หัวหน้าบอยได้ขึ้นไปประกาศบนเวทีแจ้งให้เจ้าหน้าที่ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนำชายที่สติบ่ดี ออกจากงานไป จึงได้มาแสดงต่อ จนถึงเต้ยลาสอดแจ้ง สว่างคาตาบ่สร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆของหมอลำใจเกินร้อย บ่ว่าไปออนทัวร์อยู่ไสช่วงนี้ฟีเวอร์ ผู้ชมเข้าไปเบิ่งกันล้นหลามตลอด ถ้าฝนฟ้าเป็นใจก็ให้กำลังใจกันต่อไปสำหรับหมอลำใจเกินร้อย บรรยากาศเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
ครับเบิ้งเอาเล่าในเรื่องแบบนี้ก็ได้ครับ ที่ด้วยนะครับขอคณะกรรมการหน้าเอาเล่าไปส่งเมื่อบานครับเอาไว้แล้ว ครับ
ขึ้นห้าน โอ้
เอาบ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่างนะพี่น้อง ให้ก็คนตีกันที่ออกที่บ้านเป็นเวทีก็ได้ ให้ก็คนตีกันอยู่
โอ้ยแต่ละมือ
เพราะเป็นอย่างเดียวเจ้าหน้าที่มันมาเอาครับคณะกรรมการเพิ่น
บ่อย่างแน่
เอาเล่าเมื่อส่งบ้านนะมากวนมู กลับบ้านนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมกลับบ้านนะครับพี่ไม่น่ารักพี่ไม่
อันสมองเขาคือปล่อยลวดเลย
ไม่ได้
ผู้ใด
เอาเราเมื่อบ้านครับเอาผมเมื่อยแล้วเนี่ย
แม่นบ่
ครับ กลับบ้านนะครับ
มาหานอนเด้อ
เอารับเรื่องครับอาจารย์เชิญดนตรี
เป็นบาป น้องเอ้ย พ่อ พ่อคนเมากับคนตีกัน นี่บ่
ขอเสียงคนผิว สอดแจ้งได้แล้ว
เอากันเมื่อเอากันเมื่อ
พี่น้องเอ๋ยบัดนี้หมอลำใจเกินร้อยสิขอปล่อยบทแสดง แสงสีเสียงรายการเพลงผ่านมาเป็นตั้งเรือ เพื่อเอาใจความเก่าแฟนหมอลำเพื่อนสาวบาว
ก็เป็นบรรยากาศของค่ำคืนที่ผ่านมากับการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยเล่นกันสอดแจ้ง มีช่วงที่ต้องหยุดการแสดงเคลียร์หน้าเวทีแหน่ แต่ก็แสดงกันได้จนสอดแจ้งบ่มีเรื่องวุ่นวาย สำหรับมื้อนี้วันที่ 3 มิถุนายน 2565 หมอลำใจเกินร้อยแสดงอยู่ที่บ้านตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร มีแอนอรดีขึ้นเวที ร่วมกับบอยศิริชัยไผเป็น FC บอยศิริชัยและแอนอรดีก็ไปเป็นกำลังใจให้กันได้ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ